รับแจ้งเหตุฉุกเฉินค่ะ ค่ะ จะรีบไปค่ะ ถึงเวลาปฏิบัติงาน
ไม่ไกลน้ำมีที่งดงามบนดินแดน แม้ที่ดินน้อยนิดแต่ชีวิตยิ่งใหญ่ สุขใจผจญภัยกับพวกสหาย มากมายไร้ความทุกข์ใดๆ บางวันพลันมน แต่ไม่ต้องทนเนิ่นนาน เวลาที่ฮีโร่ โทษที่ฮีโร่ จะมีฮีโร่โผล่มาทันใด ฟิโอนาเธอช่างแสนกล้าผจญไฟ พอลีใส่ใจในที่เกิดเหตุ ช่างสมเพชคาลามิตี้ที่มีปัญหา แต่ว่าตัวเขาเดินไม่ได้ระวัง พลังฮีโร่ของเมือง ทุกเรื่องไม่เคืองใจ
ปฏิบัติงาน
ไปเถอะฮีโร่ โทษที่ฮีโร่ จะมีฮีโร่โผล่มาทันใด
คู่ซี้สี่ล้อพิทักษ์เมือง ตอน อยู่ผิดราง
ตอนแรกก็ก้าวกระโดดยืดเคลื่อนไหวไปทางขวา สควอกิ้งสตรัทเต้นไปตลอดทั้งคืน <laughs> วันนี้ทิวลี่ได้ยินเพลงใหม่จาก MC สควอกไหม มันชื่อว่าสควอกิ้งสตรัทไงล่ะ ดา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 
ไม่มีเวลาแล้วเฟรดดี้ฉันจะไปส่งสาย
ดาดาดา ดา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 
เฮ้ย ฉันเพิ่งจะตื่นอะเหนื่อยจริงๆที่ต้องทำทุกวัน
เฮ้อทิวลี่เสียใจจริงๆที่เธอรู้สึกไม่ดีวันนี้นะร้องเพลงสักหน่อยสิมันช่วยได้มากเลยนะ
ตื่นขึ้นของรีบเร่งเลี้ยวกลับ ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละ วันที่น่าเบื่ออีกวันของทิวลี่เทรน เสาโทรศัพท์นกเสาโทรศัพท์นก ควันอยู่ลิบลิบเดี๋ยวก่อนนะควันอยู่ลิบลิบ รถไฟอีกขบวนหนึ่งเหรอจริงหรือเปล่านานมาแล้วนะ ไม่อยากจะเชื่อรถไฟอีกขบวนสีสันเต็มไปหมด เขาเป็นใครอ่ะฉันมีเรื่องอยากถามมากมาย เขาไปอยู่ที่ไหนมาตั้งนานไปทำสีสันแบบนั้นที่ไหนหรือว่าตกลงไปในรุ้งโอ้เข้ามาแล้ว เฮ้ยฉันทิวลี่คุณชื่ออะไร
แรลลี่โลโคโมทีฟ
รถไฟละครสัตว์ว้าวเขากำลังพาสัตว์ไป ดูสิ นั่นไงคณะละครสัตว์น่าตื่นเต้นจัง อยากรู้จังเลยว่าเขาจะไปไหนต่อ เฟรดดี้นายเห็นรถไฟละครสัตว์ผ่านไปบ้างไหม ทั้งยาวทั้งสูงสีสวยด้วย
เห็นสิละครสัตว์จะมาพรุ่งนี้ไงล่ะ
เย้
นี่ฟังนะทิวลี่เรากำลังจะซ่อมแซมทางรถไฟพรุ่งนี้เธอต้องระวังหน่อยนะ เรากำลังจะซ่อมแซมทางรถไฟ
ฉันเล่าให้ฟังหรือยังว่าลาลี่สดใสแค่ไหนแถมเขายังมีเสียงที่เพราะมากด้วยนะ
ฉันจะส่งเครื่องอย่างน้อย2 เครื่องจะได้แน่ใจว่าเธอไม่ได้รับอันตราย
โอ้ยอยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆจังเลยอ่ะโอ้ยจะรอไม่ไหวแล้วไม่อยากเชื่อเลยว่าพรุ่งนี้คณะละครสัตว์จะมาแล้วรอไม่ไหวจริงๆ
แล้วเธอก็ต้องตั้งใจดูป้ายตางๆด้วยนะ
ฉันมีอีกข้อหนึ่งชิมแปนซีกับรถลากต่างกันตรงไหน ตรงที่มันเป็นชิมแปนซีกับรถลากไง
<laughs> ชิมแปนซีอ่ะโอ้ดูสิเกือบลืมเลยอ่ะ โอ้ยเกือบลืมเปลี่ยนรางแล้วอ่ะเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันติด โอ้งั้นต้องลองใส่จาระบีสักหน่อยละ
ได้สิแต่ต้องรีบหน่อยชักจะมืดแล้วนะ
ฮิอิอะอะอือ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 
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยเย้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 
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย ฉันว่าเราคงซ่อมคืนนี้ไม่ทันแน่เลยรับบี้เราต้องกลับบ้านแล้ว
แต่เฟรดดี้บอกว่าเราต้อง
พรุ่งนี้ค่อยมาก่อนที่คณะละครสัตว์จะมาไม่มีทางที่จะมีรถไฟมาพร้อมกันสองขบวนหรอกนะ
โอ้ นั่นสินะโอ้ ขออีกมุกสิ
ทำไมหน้าหนาวนกต้องบินไปทางใต้เพราะว่าถ้าเดินไปมันไกล <laughs>
ไม่มีประโยชน์ฉันนอนไม่หลับอีกไม่กี่ชั่วโมงลารี่จะมาแล้วเร็วเข้าสินาฬิกา อ้อรู้แล้วฉันจะไปพบเขาครึ่งทางเขาจะได้เซอร์ไพรส์เรื่องขนของเอาไว้ทีหลังได้เวลาพบกับรถไฟใหม่ที่สุดยอดกว่าทิวลี่เทรน แต่ก่อนอื่นฉันคงต้องนอน
ทิลลี่
ลารี่โลโคโมทีฟ
ดีใจจังที่ได้พบคุณมีหลายอย่างผมอยากให้คุณดู เราไปทุกที่ทั้งภูเขาทั้งป่าและอลาบามาไปซิมบับเวตามที่คุณต้องการไม่มีเวลามาบังคับด้วย
สวยจัง เขาคือรถไฟที่มีหลายสีเขาไม่เหมือนกับรถอื่นๆเขาคือลารี่โลโคโมทีฟ เขาก็คือลารี่โรโคโมทีฟ โอ้แย่แล้วฉันนอนตื่นสายลารี่คงจะมาแล้วล่ะ
ทำไมออกมาเร็วจังเลยทิวลี่ฮะ
ฉันจะต้องรีบไปเฟรดดี้ฉันจะไปรอลารี่โคโลโมทีฟครึ่งทาง
ทิวลี่เดี๋ยวที่เปลี่ยนรางมันพังมันไม่ปลอดภัยนะ
เอาล่ะลารี่ฉันมาแล้ว
ไง นั่นทิลลี่ล่ะ
ใช่เธอกำลังตรงไปที่เปลี่ยนรางพังนะ
สถานีฉุกเฉินโอเคทราบแล้วเปลี่ยนฟังให้ดีทิวลี่กำลังวิ่งไปรางเดียวกันกับรถไฟละครสัตว์เราต้องไปช่วยเธอ
เข้าใจแล้วอลิสไปกันเถอะฟีโอน่าถึงเวลาปฏิบัติงาน
ปฏิบัติงาน เขาอยู่นั่นไงลารี่หวัดดี
ดูนั่นสิรถไฟสวยๆที่ฉันเจอดูเหมือนว่าเธอกำลังวิ่งมารางเดียวกับฉันโอ้ไม่ดีแล้วล่ะ
ฮะ ทิลลี่หยุด
ที่เปลี่ยนรางมันพัง
ฮะ ที่เป็นรางมันอยู่ผิดที่เฮ้ยหยุดนะ
ที่เปลี่ยนรางฉันต้องรีบเบรก
ทิลลี่เบรก
พยายามอยู่
น้ำมัน โอเคไม่เป็นไรแล้ว เฮ้ย เกือบไป
ทิวลี่ดีใจที่เธอปลอดภัยเพื่อนของเธอด้วย <laughs> ลารี่ฉันทิวลี่ดีใจที่ได้พบคุณอีกนะ ขอโทษที่มันกลายเป็นแบบนี้
ทิลลี่คิดอะไรอยู่อ่ะเธอเกือบจะได้รับบาดเจ็บ เอาละกลับไปได้แล้ว
โอเค ขอเวลาหมุนกลับก่อน
ขอโทษนะครับทิลลี่แค่ตื่นเต้นผมขอคุยกับเธอตามลำพังได้ไหมครับ
ขอโทษนะลารี่ฉันทำให้คุณเกือบได้รับอันตรายฉันเบื่อชีวิตประจำวันก็เลยอยากทำอะไรที่มันตื่นเต้นไม่จำเจเหมือนกับคุณไง
เหมือนกับผมเหรอ <laughs> ผมก็ไม่ได้เป็นรถไฟละครสัตว์ตลอดหรอกนะผมก็เคยเป็นรถไฟธรรมดาเหมือนกับคุณเหมือนกันความจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะมาจากโรงงานเดียวกันนะ
ไม่มีทางแล้วทำไมคุณถึงได้มีชีวิตที่น่าตื่นเต้นได้ล่ะ
<laughs> ผมก็เคยเบื่อที่จะทำงานประจำทุกวันน่ะนะ
เหมือนฉัน
ผมก็เลยมาร่วมกับคณะละครสัตว์และในที่สุดผมก็รู้ว่าแม้แต่คณะละครสัตว์พวกเขาก็ต้องพึ่งรถไฟให้ไปทันการแสดงในรอบต่อไป สำหรับรถไฟเวลากลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกเลย
จริงเหรอ
แม้แต่รถไฟละครสัตว์ก็ตาม ทิลลี่เธอปลอดภัย เธอพาคณะละครสัตว์มาด้วย มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ
ขอบคุณท่านนายก ฉันก็อยากเหมือนกัน แต่คืนพรุ่งนี้ ตอนนี้ฉันอยากจะนอนหลับให้สบาย พรุ่งนี้จะได้กลับมาทำงานนะ นี่คือสิ่งที่รถไฟควรจะทำ
คิดได้ดีนี่ไปดูการแสดงกัน
เย
เย้
เฮ้ย
้
ดูเหมือนว่าคุณจะได้เรียนรู้บางอย่างนะทิลลี่
แน่นอนเอาล่ะลารี่ คุณมีเรื่องเล่าน่าเบื่อของละครสัตว์ก่อนนอนให้ฟังไหมล่ะ
<laughs> เรื่องน่าเบื่อเหรอ มีเยอะแยะเลย มีครั้งหนึ่งเจ้าของคณะละครสัตว์กะเวลาผิดพลาด เลข6กลายเป็นเลข9นะ คุณคิดออกไหม แค่ผมเปลี่ยนจุดบางๆเท่าดินสอเล็กน้อยเพื่อทำให้ทุกอย่างถูกต้องจากนั้นผมก็ทำดินสอหาย
<laughs> เออ
ผมหาทุกที่ ผมต้องใช้เวลานิดหน่อยนะ บอกได้เลยตอนแรกก็ดูกล่อง แล้วก็ดูที่หน้าต่าง
อ๋อเหรอ
แล้วก็ดูที่ประตู แล้วก็เริ่มมองหาที่พื้น แล้วก็หาที่เพดาน แต่ก็ไม่มีดินสอ คุณเชื่อไหม นี่มันวันอะไรกัน